พระใหญ่เทียนถาน ได้ชื่อว่าเป็นพระพุทธรูปสำริดปางประทับนั่งกลางแจ้ง ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก หนึ่งในแลนด์มาร์คสำคัญของฮ่องกง ประดิษฐานอยู่บนที่ราบสูงทางตะวันตกของเกาะลันเตาค่ะ ในคลิปนี้ PALANLA จะพาขึ้นเคเบิลคาร์ ชมวิวมุมสูงสวยๆแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ขึ้นไปไหว้ขอพรพระใหญ่เทียนถาน ที่ว่ากันว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยล่ะค่ะ และที่สำคัญ ชาวฮ่องกงยังเชื่อกันว่า หากใครได้มานมัสการขอพรองค์พระใหญ่แล้ว ชีวิตก็จะมีแต่ความโชคดี สุขสมหวัง และประสบความสำเร็จในทุกๆด้านค่ะ องค์พระใหญ่เทียนถาน ที่แปลว่า แท่นบูชาแห่งสวรรค์ ประดิษฐานโดดเด่นอยู่บนยอดเขามุกเย่ ซึ่งเป็นอาณาบริเวณของอารามโปหลิน ทางตะวันตกของเกาะลันเตาฮ่องกงค่ะ พระพุทธรูปขนาดมหึมาสร้างจากสำริด สองร้อยสอง ชิ้น ที่มีน้ำหนักถึง สองร้อยห้าสิบ ตัน กับความสูงถึง สามสิบสี่ เมตรรวมฐานดอกบัวด้วยองค์นี้ ถือได้ว่าเป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคงของฮ่องกง ความรุ่งเรืองของจีน และสันติภาพบนโลกค่ะ จุดเริ่มต้นของการเดินทางมาสักการะพระใหญ่ ที่ประดิษฐานอยู่บนยอดเขามุกเย่นี้ เราก็จะต้องขึ้นกระเช้าลอยฟ้า หรือเคเบิลคาร์นองปิง สามหกศูนย์ ที่สถานีตุงซุงค่ะ โดยมีให้บริการทุกวัน ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาไปจนถึง สิบแปดนาฬิกา กระเช้าก็จะมีให้เลือกนั่งอยู่ สาม แบบด้วยกันคือ กระเช้าธรรมดา กระเช้าคริสตัลพื้นใส และแบบคริสตัลพลัส ที่ตัวกระเช้ากรุกระจกใส ซึ่งราคาก็จะแตกต่างกันออกไป โดยมีราคาตั้งแต่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เหรียญฮ่องกง ไปจนถึง สามร้อยเก้าสิบห้า เหรียญฮ่องกงค่ะ ระหว่างที่เคเบิลคาร์เคลื่อนข้ามผืนน้ำทะเลและทิวเขาที่สลับซับซ้อน กับระยะทาง ห้าจุดเจ็ด กิโลเมตร เราก็จะได้เห็นวิวสวยๆของผืนทะเลอันกว้างใหญ่ ไปจนถึงสนามบินฮ่องกง รวมไปถึงความเขียวขจีของพื้นที่เกาะลันเตา และมองเห็นองค์พระใหญ่อยู่ลิบๆ กระทั่งใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จนมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นค่ะ เรียกว่าเพลิดเพลินมากๆกับทิวทัศน์ระหว่างทาง ซึ่งจะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบห้า นาที ก็จะมาถึงที่สถานีนองปิงแล้วค่ะ เมื่อเราเดินออกจากสถานีมานิดนึง เราก็จะเห็นหมู่บ้านโบราณจำลองที่เรียกว่า นองปิงวิลเลจค่ะ ที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ที่ถูกสร้างขึ้นมาตามแบบสถาปัตยกรรมจีนโบราณ มีมุมสวยๆให้ถ่ายภาพหลายจุด แล้วก็มีร้านอาหาร และไม่ไกลกันนัก ก็ยังเป็นที่ตั้งของวัดโป่หลินนั่นเองค่ะ โดยบรรยากาศภายในวัดนั้นก็ร่มรื่น มีทั้งวิหารที่ประดิษฐานพระพุทธรูป ให้ได้กราบขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลกันอีกด้วยนะคะ และก็มาถึงไฮไลท์สำคัญ จากบริเวณนองปิงวิลเลจ เราจะพาขึ้นไปไหว้องค์พระใหญ่เทียนถาน ซึ่งก็จะต้องออกกำลังขาเดินขึ้นบันไดจำนวน สองร้อยห้าสิบหก ขั้นด้วยกัน แม้หนทางขึ้นจะยาวไกล แต่ด้วยบรรยากาศโดยรอบที่ค่อนข้างเย็นสดชื่น และมีไอเย็นๆของหมอกลอยผ่านเราไปมาตลอดเวลา จึงไม่ทำให้รู้สึกว่าการเดินขึ้นบันไดเกือบสามร้อยขั้นนั้นลำบากอะไรค่ะ ระหว่างทาง นักท่องเที่ยวก็มีหยุดถ่ายรูปกันเป็นระยะระยะ เรียกว่าเพลิดเพลินกันทั้งคนเดินขึ้นและลงเลยล่ะค่ะ และเมื่อขึ้นมาถึงบริเวณองค์พระ จากระยะประชิดนี้ก็ไม่น่าแปลกใจที่พระใหญ่เทียนถาน ได้รับเลือกให้เป็นสิ่งมหัศจรรย์ทางวิศวกรรมชิ้นที่สี่จากทั้งหมดสิบชิ้นด้วยกัน เพราะพระพุทธรูปขนาดมหึมาที่เป็นสุดยอดของประติมากรรมทางพุทธศาสนาองค์นี้ มีการผสมผสานระหว่างศิลปะสำริดแบบดั้งเดิม ที่ได้รับอิทธิพลจากศิลปะในสมัยราชวงศ์สุย และราชวงศ์ถัง ซึ่งถือเป็นยุคที่พุทธศาสนารุ่งเรืองในประเทศจีน กับเทคโนโลยีสมัยใหม่ ที่ผู้เชี่ยวชาญได้คำนวณแรงต้านลม น้ำหนัก และความแข็งแรงของวัสดุในทุกส่วนมาแล้วเป็นอย่างดี เรียกว่า งดงามหมดจดและดูแข็งแรงในทุกองศาที่แหงนมองอย่างแท้จริงค่ะ ที่มาของการสร้างองค์พระใหญ่เทียนถานนี้ ก็ต้องขอย้อนกลับไปในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ที่พระคุณเจ้าและคณะสงฆ์ของอารามโป่หลิน ได้รับเชิญให้ไปประเทศญี่ปุ่น พระคุณเจ้าเกิดความประทับใจมากๆในความยิ่งใหญ่ของพระพุทธรูปแห่งเมืองคามาคุระ หรือองค์พระใหญ่ไดบุสึ และภายหลังก็มีโอกาสได้เดินทางไปไต้หวัน และได้เห็นพระพุทธรูปที่มณฑลชางฮัวอีก ท่านจึงปฏิญาณว่า กลับมาจะสร้างพระใหญ่ที่ฮ่องกงขึ้นมาบ้าง จนกระทั่งในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ อารามโปหลิน ก็ได้รับมอบที่ดินจากรัฐบาลบนภูเขามุกเย่ ซึ่งเป็นจุดที่ดำริว่าจะสร้างองค์พระขึ้นในอนาคต และต่อมาในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เมื่อมีการเปิดประเทศจีน และพระสงฆ์จากอารามโปหลิน ก็ได้รับนิมนต์ไปจีนแผ่นดินใหญ่ พระคุณเจ้าท่านก็มีโอกาสได้ไปเยี่ยมชมหอสักการะฟ้าเทียนฐานในกรุงปักกิ่ง จึงเกิดแนวคิดในการสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่บนแท่นฐานของเทียนฐาน ด้วยเหตุนี้เองค่ะ องค์พระใหญ่ที่ฮ่องกงนี้ จึงถูกเรียกว่า พระใหญ่เทียนถาน โครงการก่อสร้างพระใหญ่เทียนถาน เริ่มขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด และทำพิธีสมโภชเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม โดยได้กลายมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของฮ่องกง ที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นชาวพุทธ และที่นับถือศาสนาอื่นๆ ให้เดินทางมาเที่ยวชม พร้อมสักการะพระใหญ่ รวมไปถึงชมทิวทัศน์ผ่านการนั่งเคเบิลคาร์มาตรฐานระดับโลกนี้ด้วยค่ะ กล่าวกันว่า องค์พระใหญ่เทียนถานนี้ ได้รับการออกแบบตามลักษณะ สามสิบสอง ประการคือ เครื่องหมายประจำกายของพระพุทธเจ้า ตามที่กล่าวไว้ในพระสูตรค่ะ โดยพระพักตร์นั้นได้จำลองแบบมาจากพระพุทธไวโรจนะแห่งถ้ำหลงเหมิน เพื่อความอิ่มเอิบและงดงาม พระหัตถ์ขวายกขึ้นเป็นการให้พรแก่ทุกคน ส่วนจีวร ได้แรงบันดาลใจมาจากเส้นสายที่นุ่มนวลของพระพุทธรูปศากยมุนีในถ้ำสามร้อยหกสิบของถ้ำตุนหวง สถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของจีนแผ่นดินใหญ่ค่ะ บริเวณรอบๆองค์พระก็จะเป็นลานระเบียง ประดับตกแต่งด้วยรูปปั้นที่งดงามอ่อนช้อย ซึ่งเป็นรูปปั้นเทพธิดาทั้งหก ที่กำลังถวายดอกไม้ ธูปเทียน โคมไฟ ผลไม้ และดนตรี อันเป็นสัญลักษณ์แทนหกปรมัตถ์ หรือความดีพร้อมทั้งหกประการในการตรัสรู้ขององค์พระพุทธเจ้า อันได้แก่ ความใจกว้าง ความมีศีลธรรม ความอดทน ความกระตือรือร้น การทำสมาธิ และปัญญาค่ะ จากลานระเบียงนี้ เราสามารถชมวิวและรับลมได้เป็นอย่างดี จะมองเห็นว่า อารามโปหลิน หลังคากระเบื้องสีส้มๆที่อยู่ด้านล่างเชิงเขานั้น มีขนาดที่เล็กมากๆ บ่งบอกถึงจุดที่ตั้งขององค์พระใหญ่เทียนถานว่าสูงเอาการ และสามารถบอกถึงแรงศรัทธาของผู้คน ที่ดันด้นเดินทางขึ้นมากราบสักการะพระใหญ่เทียนถานได้อย่างไม่ต้องสงสัยเลยล่ะค่ะ หากมีโอกาสไปเที่ยวฮ่องกง ก็อย่าลืมไปขึ้นกระเช้านองปิง ชมวิวสวยๆ และไหว้ขอพรพระใหญ่เทียนถาน เพื่อความเป็นสิริมงคลกันนะคะ ติดตามผลงานของ PALANLA ได้ทุกช่องทางที่ YouTube Facebook และเว็บไซต์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ